ใกล้วันรับปริญญาเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ น้องๆหลายคนก็ตื่นเต้นและเตรียมงานกันข้ามปีเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะเรื่องท็อปฮิตอย่างเรื่องการแต่งหน้า ก็เป็นเรื่องที่น้องๆกังวล และมาขอคำแนะนำกันมากมายเลย วันนี้พี่ปุ้ยจะขอเผยเคล็ดลับทั้งหมดที่มีให้กับบัณฑิตรุ่นน้องทุกคน เพื่อให้น้องๆเป็นบัณฑิตสาวยุคทันสมัย กับปริญญาอันน่าภูมิใจ ในวันที่เต็มไปด้วยความทรงจำดีๆค่ะ หลักสำคัญของการแต่งหน้ารับปริญญา มี 3 ข้อที่ต้องคำนึง นั่นก็คือ สวยด้วยโทนสีสุภาพ สวยบนรูปถ่าย และสวยทนนาน พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การรองพื้นให้เรียบเนียน ควรใช้รองพื้นแบบน้ำหรือครีม เพื่อความคงทนตลอดทั้งวันค่ะ หลังจากทาครีมกันแดดแล้ว ใช้ Smashbox Photo Finish ทาให้ทั่วหน้า ซึ่ง base makeup ตัวนี้จะช่วยให้ผิวเราดูเรียบเนียนและละเอียดขึ้นค่ะ สำหรับคนที่ผิวหน้ามัน ให้ลงต่อด้วย base makeup สำหรับควบคุมความมัน ผู้ใช้ MAC Prep and Prime Skin ค่อยๆลงบางๆ เฉพาะบริเวณที่ผิวหน้ามันค่ะ ต่อด้วยการลงรองพื้น วันนี้ปุ้ยใช้ K Liquid Foundation สีอ่อนสุด กดรองพื้นลงที่หลังมือก่อน แล้วค่อยๆแต้มลงที่ผิวหน้าทีละนิดค่ะ แล้วใช้ฟองน้ำเนื้อแน่นๆ มากดย้ำๆลงไปให้ทั่วใบหน้า วิธีกดย้ำแบบนี้จะช่วยให้รองพื้นเรียบเนียนและติดผิวหน้าได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่เรียบ หรือมีรอยคล้ำ รอยสิว รอยแผลเป็น ให้ลงรองพื้นซ้ำในจุดที่มีปัญหา ปุ้ยใช้ RMK Concealer ปกปิดรอยคล้ำบริเวณใต้ตา แล้วใช้คอนซีลเลอร์ผสมกับไฮไลท์ เพื่อเป็นไอเทมเนื้อครีมที่มีสีอ่อนและมีประกายวิงวิงนำไปแก้ไขรูปหน้า ลดเงาที่ตกกระทบบนใบหน้า และอำพรางริ้วรอยในบริเวณกลางหน้าผาก สันจมูก ร่องแก้ม คาง และมุมปาก ค่อยๆ กดเนื้อครีมให้กลืนเข้าไปกับผิวหน้า ส่วนการ shading เพื่อแก้ไขรูปหน้าและลดส่วนเกินบนใบหน้า ให้ใช้ item ที่มีสีค่อนข้างเข้มกว่าสีผิวจริงของเรา 2-3 step ปุ้ยเลือกใช้รองพื้นเลฟลอนเบอร์เข้มสุดค่ะ ลงช่วงกรอบหน้าและบริเวณที่เราต้องการลดพื้นที่ให้ดูน้อยลง เช่น หน้าผาก แก้ม กราม ปีกจมูก เป็นต้น แล้วใช้พัฟกดๆให้กลืนเข้ากับรองพื้นสีปกติที่ลงไว้แล้วค่ะ จะเห็นว่าสีของ shading ค่อนข้างเข้ม ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลงแป้งฝุ่นทับมันจะดูอ่อนลงจนแทบไม่เห็นเลย แป้งฝุ่นช่วยเซตเพื่อดูดซับความมันของเนื้อครีมที่ลงไปทั้งหมด เพราะฉะนั้นเราจะใช้แป้งฝุ่นให้น้อยที่สุดเท่าที่ทำได้ เพื่อไม่ให้สีของรองพื้น ไฮไลท์และ shading ของเราถูกกลืนไปกับสีแป้งค่ะ ปุ้ยใช้ละแมสีโปร่งแสง เนื้อละเอียด เนียนเรียบและไม่เป็นคราบ แต่ถ้าใครต้องการเพิ่มความเนียน ให้ใช้ mineral powder ทับลงไปอีกนิดนึงค่ะ แต่ว่าไม่ควรลงทั่วทั้งหน้านะคะ ให้เน้นเฉพาะช่วงแก้มด้านล่างลงไปข้างๆมุมปาก ส่วนบริเวณที่เหลือ เผยผิวใสๆกับ highlight shading ไว้ค่ะ ถ่ายรูปสวยด้วยใบหน้าที่มีมิติ การเพิ่มมิติจะช่วยให้ใบหน้าดู balance และมีเสน่ห์ดึงดูดสายตาผู้ชมมากขึ้น เริ่มด้วยการคัดโครงหน้าและสร้างกรอบหน้าให้เห็นชัดเจน เลือกสีแป้ง shading ที่เราชอบมาเลยค่ะ วันนี้ปุ้ยจะใช้แม็กสีเดอะซอฟเหมียว สีน้ำตาลแบบสุขุมนุ่มๆ ใช้แปรงขนสัตว์ที่มีลักษณะแบนๆ แตะ shading แล้วคัดโครงหน้า 4 บริเวณดังนี้ค่ะ บริเวณที่ 1 ขากรรไกร โดยไล่ใต้ติ่งหูจนถึงคาง บริเวณที่ 2 ใต้โหนกแก้ม บริเวณที่ 3 ขมับและโหนกแก้มด้านบน บริเวณสุดท้าย ข้างสันจมูกและปีกจมูกค่ะ พยายามลงแป้ง shading ทีละน้อย เพื่อที่เราจะสามารถควบคุมความเข้ม และไล่สีให้กลมกลืนได้อย่างสวยงามค่ะ เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดให้กับใบหน้า ด้วยแป้งไฮไลท์ เลือก item สีอ่อนกว่าสีผิว และมีประกายวิงวิงที่ไม่เยอะจนเกินไปค่ะ ปุ้ยเลือกใช้นา Single Eyeshadow สี ED บริเวณที่ลงได้แก่ หน้าผาก ใต้ตา สันจมูก คาง และร่องแก้มค่ะ ปัดแบบสบายๆง่ายๆค่ะ แต่อย่าเผลอลงไปทั้งหน้านะคะ ไม่อย่างนั้นล่ะก็หน้าเราจะดูเงาจนเกินไปค่ะ การปัดแก้มสำหรับงานรับปริญญา เน้นให้ดูสุภาพเรียบร้อย โดยเลือกใช้โทนสีชมพูอมส้ม สีส้ม หรือสีน้ำตาลค่ะ อย่างปุ้ยเลือกใช้แม็กสีเดียนตี้ เป็นสีชมพูพีชค่ะ ส่วนทิศทางในการปัดให้ปัดเป็นวงรี เฉียงขึ้นไปทางโหนกแก้ม และเพิ่มความ balance ของสีให้กับใบหน้า โดยการปัดเหนือคิ้ว เลยไปถึงขมับด้วยค่ะ เขียนคิ้วให้ได้รูป เพื่อให้โครงหน้าดูมีสมดุลมากขึ้น ใช้ Eyebrows Mascara สีใกล้เคียงกับสีผม ปัดเพื่อเติมช่องว่างระหว่างขนคิ้ว และกลบสีขนให้ดูเบาลงค่ะ การให้สีของคิ้วผู้ใช้ Eyebrow Powder โดยไล่สีจากสีเข้ม กลาง อ่อน จากหางคิ้วจนถึงหัวคิ้วค่ะ ดวงตาที่เปี่ยมล้นด้วยความยินดี การแต่งดวงตาควรเลือกใช้โทนสีที่สุภาพ เช่น สีชมพู สีน้ำตาล หรือสีทอง ส่วนสีเข้มๆ ให้เน้นบริเวณหางตาและใกล้ขอบตา จะช่วยให้ตาดูโตขึ้น เริ่มด้วยการลง Eye Base เพื่อให้อายแชโดว์สีชัดขึ้น แล้วตามด้วย Eye Highlight ลงให้ทั่วเปลือกตา จากนั้นเลือกสีกลางที่ชื่นชอบมาหนึ่งสีค่ะ ปุ้ยเลือกสีแชมเปญเพื่อเป็นนัยเสมือนการดื่มฉลองความสำเร็จ ทาสีกลางไล่ตั้งแต่ขอบตาขึ้นไปจนถึง 70% ของเปลือกตา หรือเลยรอยพับตาขึ้นมานิดนึงค่ะ จากนั้นใช้สีน้ำตาลเข้มเบลนจากหางตาทั้งด้านบนและด้านล่างเข้ามาประมาณ 1 เซนติเมตร เป็นการสร้างขอบเขตให้กับดวงตา จากนั้นขัดเบ้าตา โดยเริ่มจากหางตาเฉียงขึ้น 45 องศา เป็นแนวหลังเต่า สตกแปรงไปมาซ้ายขวาทีละนิด จากหางตาไปยังหัวตา ทีนี้ใช้สีเบจมาไฮไลท์ตรงกลางเปลือกตา ทำให้ตาดูสว่างขึ้น แล้วใช้สีน้ำตาลเข้มมาแรงเงาที่มุมหางตา ทำให้ตาดูมีมิติขึ้น และดูคมขึ้นด้วยค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้ดูสดใส ด้วยการลง glitter ของ RMK บริเวณหัวตาทั้งด้านบนและด้านล่าง เขียนขอบตาด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาล ช่วยให้ดวงตาดูสุภาพ ไม่คมเข้มจนเกินไป ส่วนด้านล่างให้ลากอายไลเนอร์ให้ชิดขอบตาด้านในมากที่สุด แล้ว blend ให้อ่อนลงด้วย cotton bud จะช่วยให้ตาดูโตขึ้น แต่ยังรักษาความสุภาพได้อยู่ค่ะ ดัดขนตาปัดมาสคาร่าแล้วมาติดขนตาปลอมกันค่ะ การติดขนตาปลอมถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดเราจะไม่เห็นขนตาของเราในรูปถ่ายเลย การเลือกขนตาปลอมควรเลือกแบบที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด และให้ยาวกว่าขนตาจริงของเราประมาณ1เท่าครึ่งค่ะ ปุ้ยเลือกใช้ PCO ซ่าเบอร์ 8 รูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะ ดูบางเป็นธรรมชาติ แต่ว่าเน้นที่ความยาวค่ะ
Dr. Kavanaugh, please meet your party.
รอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ ควรใช้ลิปสติกโทนสีสุภาพ อย่างสีชมพูอ่อน ชมพูอมส้ม หรือส้มออกนูดๆก็ได้ และตามด้วยกลอสเพื่อให้ปากดูน่ารัก สุภาพสมวัยค่ะ ปุ้ยใช้สุกุเบอร์ 20 สีน้ำตาลส้ม และตามด้วยกลอสสีใสๆ ส่วนเทคนิคการทาลิปสติกให้ยิ้มสวยตลอดทั้งวันนั้น ใช้ดินสอเขียนขอบปาก เขียนทับไปทั้งปากเลย แล้วค่อยตามด้วยลิปสีค่ะ จากนั้นใช้ทิชชู่เม้มปาก แล้วใช้พับแตะแป้งฝุ่นตบๆทับลงไปเล็กน้อย แล้วทาทับด้วยลิปสติกสีอีกรอบ แล้วจบท้ายด้วยกลอสค่ะ เช็คหน้าครั้งสุดท้าย ปัดแก้มให้เข้มขึ้นหน่อย เพราะเดี๋ยวจะน้อยหน้าเพื่อนๆค่ะ การแต่งหน้าสำหรับรับปริญญาอาจมีขั้นตอนที่ค่อนข้างมาก และยุ่งยากสักหน่อยนะคะ แต่รับรองว่าเทคนิคทั้งหมดนี้จะช่วยให้น้องๆสามารถสวยอย่างสุภาพ ภาคภูมิใจกับปริญญาของเรา และสนุกกับการถ่ายภาพได้ตลอดทั้งวันค่ะ สุดท้ายอยากฝากน้องๆไว้ว่า ใบปริญญาเป็นเพียงแค่ใบประกาศที่เอาไว้แสดงว่าเราจบการศึกษาแล้ว แต่นับจากนี้น้องๆคือบัณฑิตผู้มีเกียรติภูมิของสถาบันการศึกษาตามหลังชื่อของเราตลอดไปนะคะ นำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับสังคม เพื่อตอบแทนคุณแหล่งการศึกษาที่เราได้เล่าเรียนมานะคะ วันนี้พี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ